ชั้นม.6 นะครับผมวันนี้ ในคาบนี้ ภาคเรียนที่2แล้วผมครูจะเริ่มตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้ที่4แล้วนะครับผมเรื่องการจัดการผลผลิตทางการเกษตรว่ามีอะไรบ้างก็คือเนี่ย ตั้งแต่4 5 6 7 หน่วยนะครับผมเนี่ยเกี่ยวกับการทำอาชีพนะว่ามีอะไรบ้างและก็ การเรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาชีพในปัจจุบันเนี่ยเพื่อเน้นการ ใช้แรงงานสำหรับการผลิต จำนวนมากนะโดยพึ่งพาธรรมชาตินะครับผมขาดการบันทึกการนำข้อมูลต่างๆมาประมวลผลเพื่อเนี่ยวางแผนซึ่งพาธรรมชาตินะครับผมเป็นหลัก ขาดการจด บันทึกและการข้อมูลต่างๆนะครับผม นวัตกรรมนี้ช่วยกันได้อย่างไรนะครับผม นั่นคือ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับผมส่วนทางการเกษตร ในปัจจุบันนี้มีความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนะครับผม มาดูว่าเนี่ย ด้าน การเกษตรคือการเกษตรในอดีตเน้นพื้นที่แรงงานพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลักนะครับผม การเกษตรในปัจจุบันต้องอาศัยความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆมาใช้ในการผลิต จนถึงใน รูปแบบแปรรูปลดต้นทุนการผลิตประหยัดแรงงานและเพิ่มมูลค่าสินค้าได้มาตรฐาน ทำให้รายได้เนี่ย เกิดมากขึ้นนะครับผม การใช้องค์กรเทคโนโลยีนะครับผมเนื่องจากเนี่ย การผลิตเนี่ย มีคุณภาพมีความปลอดภัยนะครับช่วยยับยั้งคุณภาพ ก็คืออาจจะมีเกษตรกรยั่งยืนและผลผลิตด้วยการเชิง อุตสาหกรรมต่างๆนะครับผม อุตสาหกรรมนี้มีอะไรบ้างก็คือ การเกษตรแบบยั่งยืนนะครับผม เกษตรด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสังคมนะครับนี่คือ มีอะไรบ้างมีอยู่ด้วยกัน3ประการนะครับผมก็คือ ด้านเศรษฐกิจก็คืออาจจะมี การผลิตทางการหมุนเวียนนะครับผม ลด จากสารเคมีต่างๆด้านสิ่งแวดล้อม ว่ามีอะไรบ้าง มาดูการจัดการผลิต การผลิตนั้นคือต้องอาศัย คุณภาพรวมถึงเทคโนโลยี สะดวกสบายส่งผล ผู้บริโภคนะครับต้องการเก็บเกี่ยวผลผลิต พืชนะครับที่เหมาะสมกับระบบนิเวศ ต่างๆเช่นสภาพภัยพิบัติปริมาณน้ำพื้นที่ผลิต ปริมาณการผลิตอย่างไรรายได้นะครับผม อันนี้คือปริมาณ อันนี้คือระบบการตลาด มาดูการยั่งยืนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ธรรมชาติก็คือจะทำให้เกษตรเนี่ย ไม่รบกวนธรรมชาติหรือรบกวนน้อยที่สุดไม่มีการไถพรวนดินนะครับไม่มีการใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยเคมีและกำจัดวัชพืชต่างๆนะครับผมจุดเด่นคือ ในการ ฟื้นฟูความสมดุลระบบนิเวศนั่นเองเพื่อ ลด พา ปัจจัยต่างๆนะผมต่อไปเกษตรอินทรีย์ก็คือการผลิตไม่ใช้ปุ๋ยเคมีส่งเสริมการผลิตนั่นเองนะครับผมเติบโตและแบบสังเคราะห์เช่น ป้องกันกำจัดวัชพืชเน้นการปรับปรุงเป็นหลักนั่นเองนะผมจุดเด่นก็คือเป็นสร้างความปลอดภัย ด้านอาหาร ให้แก่ผู้บริโภคนั่นเองเน้นการจัดการ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ช่วยการปรับปรุง วิถี การดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับผมอันนี้เกี่ยวกับการเกษตรอินทรีย์นั่นเองนะครับผม ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของทฤษฎีใหม่นั่น มีอะไรบ้างทฤษฎีก็คือการบริหาร การจัดการที่ดินการขนาดเล็ก ที่ก่อให้เกิดประโยชน์เน้นการ จัดการธรรมชาติของน้ำนั่นเองนะครับผม ในที่นาที่เพียงพอนะครับผมเพื่อผลผลิต ทางอาหารนั่นเองนะครับผมว่าเนี่ยทางอาหารนั่นมีอะไรบ้างนะผม ต่อไปจุดเด่นก็คือเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารซึ่งเป็นขั้นพื้นฐาน เพื่อเศรษฐกิจที่เพียงพอต่อระดับครัวเรือนนั่นเองนะผม ระดับครัวเรือน ในทฤษฎีใหม่คือในรูปแบบการ ตามพระราชบัญญัติในรัชกาลที่ 9 นั่นเองและเน้นทฤษฎีเพียงพอเลี้ยงดูตนเองได้นะผม ให้มีความสามัคคีและช่วย เกื้อกูลในการในชุมชนนะครับผมซึ่งเป็น มีด้วยกันอยู่3ขั้นตอนคือ1ขั้นตอนที่1คือ การแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆเพื่อเลี้ยงตนเองเป็นเบื้องต้น ขั้นตอนที่2ก็คือ รวมพลัง ในกลุ่ม หรือสหกรณ์นั่นเองนะครับผม 3คือการติดต่อ ซื้อขาย เชิงธุรกิจนั่นเองต่อไป ผสมผสานนะครับผมการ ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับผมหลากหลายในพื้นที่เดียวกันกิจกรรม เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับผม แล้วก็ วน เกษตรนะครับผม คือการทำเกษตรในพื้นที่เน้น ไม้ยืนต้นและพืชเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่เพื่อเป็นการ ประโยชน์ ร่วมกันเพื่อกูลกันนะครับผมจุดเด่นคือ เป็นการ ป้องกันป่าและการทำเกษตรโดยเน้นการ จัดการป่าไม้ให้เป็นประโยชน์ในเกษตรกรรมนั้นๆนะครับผม อันนี้คือในรูปแบบของวิวัฒนาการของ ด้านการเกษตรของเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะครับผม สำหรับในชั่วโมงนี้ของครู ในคาบแรกไม่มีการบ้านนะครับผม ในคาบต่อไปอาจจะไม่ได้นะครับผม ในคาบนี้ครูจะให้เรียนรู้นะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ไม่มีอะไรมากคือให้ได้เรียนรู้ ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ